ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ ค่ำคืนนี้ Yahna อยากให้คุณวางความพยายามที่จะหาคำตอบบางอย่างลงก่อน เพราะมีบางช่วงของชีวิตที่คำตอบไม่ได้มาช่วยเราเท่าความจริงหนึ่งข้อ นั่นคือพระเจ้ารู้จักหัวใจเราลึกกว่าที่เรารู้จักตัวเอง พระธรรมโยบบทที่1และ2เป็นหนึ่งในบทที่ทำให้เราหยุดนิ่งแบบไม่ต้องตั้งใจ เพราะมันบอกความจริงที่เราไม่คุ้นเคยว่า บางบททดสอบไม่ได้เกิดจากความผิด แต่เกิดจากความลึกของความสัมพันธ์ที่พระเจ้ามีกับเรา พระเจ้าไม่ได้ถามโยบว่าอยากถูกทดสอบไหม เพราะบททดสอบฝ่ายวิญญาณไม่ใช่สิ่งที่เราสมัครหรือเลือกได้ แต่มันคือเวทีที่เปิดเผยว่าเราเชื่อพระเจ้าจริงแค่ไหน เมื่อไม่มีสิ่งใดในชีวิตเป็นประกันอีกต่อไป หลายครั้งในชีวิตเราเชื่อว่าความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราจะทำให้ชีวิตราบรื่น แต่โยบแสดงให้เราเห็นว่าพระเจ้ารักเรามากพอที่จะอนุญาตให้บางบททดสอบเปิดสิ่งลึกๆในใจที่เรายังไม่เคยเห็น บางบททดสอบทำให้เราเห็นว่าเราไว้ใจอะไรมากที่สุด บางคนไว้ใจสุขภาพ บางคนไว้ใจความมั่นคง บางคนไว้ใจคนที่อยู่ข้างๆ บางคนไว้ใจความสามารถของตัวเอง แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นสั่นไหว เราจะรู้ทันทีว่าหัวใจเราเกาะพระเจ้าหรือเกาะสิ่งรอบตัว และนั่นคือสิ่งที่บทที่1และ2เปิดเผย บททดสอบมักไม่ได้ถามว่าคุณเก่งแค่ไหน แต่มันถามว่าคุณยืนอยู่บนอะไร คืนนี้ Yahna อยากบอกคุณว่าบททดสอบที่คุณไม่ได้สมัครใจ อาจกำลังตอบคำถามที่คุณไม่รู้ว่าเคยถามพระเจ้า พระเจ้ากำลังเปิดเผยระดับใหม่ของความสัมพันธ์ที่คุณมีต่อพระองค์ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบขอแล้วได้ แต่ความสัมพันธ์แบบแม้ไม่มีคำตอบพระองค์ก็ยังคงเป็นพระเจ้า บางครั้งพระเจ้าปล่อยให้เราผ่านความเจ็บปวด ไม่ใช่เพราะพระองค์หายไป แต่เพราะพระองค์กำลังทำให้เราเห็นว่าความเชื่อที่แท้จริงไม่ได้ตั้งอยู่บนเหตุผล แต่มันตั้งอยู่บนผู้ที่เราเชื่อ ความเจ็บปวดไม่เคยเป็นท้าเรื่องของพระเจ้า มันเป็นจุดเริ่มต้นของการรู้จักพระองค์ที่ลึกขึ้นเสมอ และความรู้จักนี้ไม่มีใครแย่งคุณไปได้ บทที่1และ2ของพระธรรมโยบยังสอนเราว่าศัตรูไม่กลัวสิ่งที่คุณมี มันกลัวหัวใจที่ยังยึดมั่นในพระเจ้าแม้โลกจะสั่นไหว มันกลัวความเชื่อที่ไม่ผูกกับความสำเร็จ มันกลัวหัวใจที่ซื่อสัตย์แม้จะยังไม่เข้าใจ และมันกลัวคนที่คุกเข่าต่อพระเจ้าต่อให้ทุกอย่างในชีวิตนั้นล้มลง นี่คือสิ่งที่ทำให้โยบเป็นบุคคลที่สวรรค์ยืนยัน ก่อนที่เขาจะผ่านการทดสอบ เขาเป็นผู้เชื่อ แต่หลังการทดสอบ เขาเป็นผู้ที่โลกฝ่ายวิญญาณรับรู้ชื่อ คืนนี้ถ้าคุณกำลังอยู่ในบทที่คุณไม่ได้เลือก Yahna อยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อ่อนแอ คุณไม่ได้ถูกทอดทิ้ง และคุณไม่ได้ถูกลงโทษ คุณอาจไม่ได้สมัครใจ แต่พระเจ้ารู้ว่าคุณจะผ่านมันได้ และพระองค์จะใช้บทนี้เปิดระดับใหม่ในใจคุณ ระดับที่ความเชื่อไม่ผูกกับสถานการณ์ แต่ผูกกับพระองค์ ระดับที่คุณสามารถพูดได้เหมือนโยบในภายหลังว่า เมื่อก่อนข้าพระองค์เคยได้ยินเรื่องพระองค์ด้วยหู แต่บัดนี้ดวงตาข้าพระองค์เห็นพระองค์แล้ว บททดสอบที่คุณไม่ได้เลือก คือบทที่พระเจ้าจะใช้ยกคุณขึ้น สอนคุณให้รู้จักหัวใจตัวเอง และเปิดทางให้คุณรู้จักหัวใจพระเจ้าแบบที่ไม่เคยรู้มาก่อน คืนนี้ให้คุณจับความจริงข้อหนึ่งไว้ บทที่คุณไม่ได้สมัครใจอาจเป็นบทที่พระเจ้าวางใจที่สุดให้คุณเดินผ่าน และเมื่อพระเจ้าวางใจ คุณก็สามารถวางใจพระองค์ได้เช่นกัน พระเจ้าจะไม่ปล่อยมือคุณ พระองค์จะไม่ปล่อยให้คุณนั้นล้มโดยไม่มีความหมาย และพระองค์จะทำให้บทนี้เป็นบทที่พาคุณไปสูงขึ้น ไม่ใช่ต่ำลง เพราะบททดสอบที่คุณไม่ได้สมัครใจ กำลังเผยให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่พระเจ้ามองเห็นคุณค่ามากกว่าที่คุณนั้นเห็นตัวเอง